ติดไม่ติด ติดไม่ติด ให้มันจะดีจริงเหรอวะ ฮัลโหล ฮะ ยังไม่แน่ใจเลยว่ะพรุ่งนี้มาเจออีกดิ
เออแค่นี้นะ
ไง หอบอะไรมาเยอะแยะ
เมื่อคืนไปนั่งหาข้อมูลมาว่ะ
เออ แล้วเป็นไงมั่ง
ก็เนี่ยมีคนบ่นอะว่าพอไปติดแก๊สเนี่ยต้องเอาเครื่องไปจูนใหม่มีปัญหาหลายอย่างนะเนี่ยดูดิยังหลายอย่าง เนี่ยเครื่องดับนะเวลาเปลี่ยนจากแก๊สเป็นน้ำมันหรือน้ำมันเป็นแก๊สเนี่ย แล้วยังรอบเดินเบาอีกทำให้เครื่องสั่นเวลาใช้แก๊สเนี่ย ยังมีอีกนะพอช่างต่อสายไฟเนี่ยเขาต่อผิด ทำให้พอใช้แก๊สเนี่ยใช้แต่น้ำมันอย่างเดียว
นั่นไง อันเนี้ยเป็นการติดตั้งระบบเดิม หรือ Piggyback แต่ที่แนะนำอ่ะ คือ FLAZH
FLAZH
อ้าวแล้วมันต่างกันยังไง
ต่างดิ ระบบ FLAZH จะช่วยลดปัญหาเหล่านี้ไง มา เดี๋ยวอธิบายให้ฟัง เนื่องจากแก๊สระบบเดิมหรือ Piggyback นั้น ตัว อี ซี ยู ของรถยนต์ที่มาจากโรงงาน จะไม่สามารถสั่งการไปยังหัวฉีดและเซ็นเซอร์ของแก๊สต่างๆได้โดยตรง จึงจำเป็นจะต้องมีกล่องควบคุมแก๊สหรือแก๊ส อี ซี ยู ขึ้นมาอีกตัว ซึ่งทำหน้าที่เป็นตัวดักสัญญาณที่จะส่งจาก อี ซี ยู ของรถยนต์ไปยังหัวฉีดน้ำมัน หรือเปรียบเสมือนการคัดลอกคำสั่งการจ่ายน้ำมัน ให้เปลี่ยนเป็นการสั่งจ่ายแก๊ส และหยุดการทำงานของระบบน้ำมันชั่วคราว โดยทั่วไปแล้ว กล่องควบคุมหัวฉีดของระบบแก๊ส ซึ่งเป็นเสมือนหัวใจของระบบในแบบเดิมๆ จะถูกออกแบบมาครอบคลุมวงกว้าง เพื่อให้ติดตั้งได้ในรถหลากหลายรุ่น แล้วจึงอาศัยหลักการจูนด้วยช่างผู้ติดตั้งอีกครั้ง เลยจะพบปัญหาบ่อยๆว่าต้องนำรถเข้ามาจูนเครื่อง หรือในรุ่นใหม่ได้มีการพัฒนาให้ดีขึ้น ด้วยการปรับจูนแบบอัตโนมัติ แต่ถึงอย่างไร ระบบเดิมหรือ Piggyback ค่าที่ได้นั้น ก็ยังเป็นเพียงการไปคัดลอกสัญญาณจากกล่องควบคุมน้ำมันอยู่ดี ซึ่งค่าที่ได้ก็ยังไม่สมบูรณ์ ไม่เสถียร มีความผิดพลาดในการคำนวณผลอยู่สูง ผลที่ได้ก็คือ รถวิ่งหนืด เพราะได้เชื้อเพลิงในปริมาณที่ไม่ถูกต้อง เครื่องยนต์ทำงานหนักขึ้น ส่งผลเสียต่อระบบเครื่องยนต์ในระยะยาว
อ๋ออย่างนี้นี่เอง มีหน้าล่ะความเร็วก็เลยไม่ตรงตามที่ต้องการเร่งเท่าไหร่ก็เร่งไม่ขึ้นสักทีเราอุตส่าห์ใช้เป็นระบบหัวฉีดแล้วนะ
ก็นั่นไง ถึงได้แนะนำให้ใช้ FLAZH อัตราการเร่งความเร็วก็แม่นยำกว่า ติดตั้งก็ง่าย ไม่ยุ่งยากเลย เพราะเทคโนโลยีของ FLAZH เป็นนวัตกรรมที่ถูกออกแบบเข้าไปพัฒนาความสามารถในการประมวลผลของเครื่องยนต์ ไว้ภายใน อี ซี ยู น้ำมันเพียงตัวเดียว จึงสามารถสั่งการทำงานของแก๊สไปที่เครื่องยนต์โดยตรงได้ อย่างเสถียรกว่า แม่นยำกว่า การประมวลผลอัตราที่ใช้แก๊ส จะทำงานประสานกับการทำงานของเครื่องยนต์ เหมือนอย่างค่าการจ่ายน้ำมันที่ถูกกำหนดออกมาจากโรงงานโดยตรง และไม่จำเป็นต้องพึ่งส่วนควบคุมหัวฉีดแก๊สอีกต่อไป เพราะ FLAZH ไม่จำเป็นต้องใช้กล่องควบคุมแก๊ส จึงทำให้สามารถใช้เซ็นเซอร์ต่างๆรถได้เลย ไม่ต้องดัดแปลงหรือใส่เซ็นเซอร์แยกแบบที่ผ่านมา ผลที่ได้คือ ความปลอดภัยต่อเซ็นเซอร์ และไม่เกิดความเสี่ยงต่อเครื่องยนต์ในระยะยาว ระบบไม่รวน และง่ายต่อการติดตั้งกว่าด้วย
โอ้โห เจ๋งว่ะ
ไม่ต้องปรับแต่งโดยติดตั้งแล้วสามารถใช้ได้ทันที เนื่องจาก FLAZH เป็นการเพิ่มความสามารถของกล่องประมวลผลน้ำมันให้รู้จักระบบแก๊ส ระบบ FLAZH เป็นการปรับแต่งค่าแบบรุ่นต่อรุ่น จึงได้ถูกปรับแต่งมาให้ได้ค่าดีที่สุด ดังรถที่ผลิตออกมาจากโรงงานในแต่ละรุ่นอยู่แล้ว ซึ่งไม่เหมือนระบบทั่วไป เห็นไหมล่ะ FLAZH มีประสิทธิภาพมากกว่าจริงๆ ทั้งความเร็วที่ตรงตามความต้องการ และความปลอดภัยต่อเครื่องยนต์ คราวหน้า เดี๋ยวจะพาไปดูการ test ความเร็วผ่านเครื่อง Dyno Test จะได้มั่นใจมากยิ่งขึ้น